ขนมกะลอจี๊เคยกินกันไหมครับเป็นขนมที่ทำง่ายรสชาติอร่อยกรอบนอกนุ่มในแต่แถวบ้านไม่มีใครทำขายแล้วนะครับวันนี้แจ็คก็เลยมาทำกินเองเริ่มทำกันได้เลยครับให้เราเตรียมอ่างผสมมาใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป200 กรัมก็คือ20 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งมันอีก2ช้อนโต๊ะครับ และเกลือป่นอีก1/4 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับพอผสมเข้ากันแล้วค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับค่อยๆใส่จนกว่าจะปั้นได้ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดดูนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปั้นได้ถ้าปั้นได้แล้วก็หยุด พอแป้งปั้นได้แบบนี้ก็พอแล้วนะครับใช้ได้แล้ว แบ่งแป้งออกเป็น3ลูกครับ ขั้นตอนนี้ง่ายๆครับพอแบ่งแป้งเสร็จปั้นเป็นลูกกลมๆกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กด กับฝ่ามือก็ได้ครับพอเป็นแผ่นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรานำไปต้มกันนะครับ แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับนำขนมลงไปต้ม ต้มไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมา พอแป้งขนมลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แปลว่าแป้งสุกแล้วนะครับให้เราตักออกได้เลยตักไปพักให้สะเด็ดน้ำนะครับ นี่ตัวแป้งจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ตั้งกระทะน้ำมันได้เลยเดี๋ยวเราจะทอดขนมให้กรอบนอกนุ่มในกันครับ ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ จะทอดให้เหลืองกรอบเลย ส่วนแป้งเนี่ยมันสุกอยู่แล้วนะครับ แป้งด้านนอกเริ่มแข็งแล้วนะครับ แข็งแข็งพองๆกรอบๆทอดไปเรื่อยๆครับ พอเหลืองกรอบแค่นี้ก็พอแล้วครับเอาขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย หลังจากที่ทอดขนมเสร็จก็ตั้งกระทะคั่วงาครับ ใช้ไฟกลางได้เลยครับแจ็คใช้เป็นงาขาว3ช้อนโต๊ะ งาดำ2ช้อนโต๊ะ คั่วให้สุกหอมเลยครับ พองาสุกหอมดีแล้วก็นำมาโขลกหยาบๆครับ นี่ครับได้แค่นี้ก็พอแล้วก็เตรียมอ่างมาผสมได้เลยครับใส่น้ำตาลทรายลงไป150 กรัมก็คือ10ช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือป่นครับครึ่งช้อนชาและถั่วลิสงคั่วบดครับแจ็คใช้5ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายใส่งาของเราลงไปครับ กลิ่นหอมมาก คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รสชาติก็จะออกมาหวานเค็ม มันแล้วก็มีกลิ่นหอมของงาครับ อร่อยมากหาทานยาก ทำทานเองดีกว่าเนาะ เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยตัดขนมใส่ลงไปได้เลย ตัวขนมก็จะกรอบๆนะครับนี่ด้านนอกจะกรอบแบบนี้เลย น่าทานมากส่วนด้านในจะนุ่มนะครับ ให้เราตัดเป็นชิ้นๆนะ ตามชอบได้เลยครับ นี่ด้านในจะเหนียวแบบนี้โอ้โห น่าทาน พอตัดลงไปเสร็จแล้วคลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เวลาเสิร์ฟเวลาทานก็แบบนี้เลยครับ นี่ เอาน้ำตาลเอางาลงไปด้วยนะ ไว้ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็คีบตัวขนมนะครับวางลงไป น่าทานมากอะ ลองเลยนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูกรอบนอกนุ่มในกลิ่นหอมหวานมันอร่อยแน่นอนชิมครับ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากครับทำง่ายๆทำขายได้เลยนะครับ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ